สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจหรือว่ายอดไลค์ของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L นะครับก็คือ เค เอ็ม Social เนาะ อ่ะแล้วก็เข้าไปที่เว็บแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับเราเลื่อนไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับขอให้เราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานเนาะตรงนี้จะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครใช้งานตรงนี้เนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือจะเป็นเมนูให้เลือกใช้งานตรงนี้เนาะอ่าทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูแรกเลยเนาะก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูแรกก็เราเลื่อนมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ด้านบนสุดเนาะอ่ะแล้วเราก็มาดูตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มเนาะทีนี้มันจะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานมากเลยมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนหาแพลตฟอร์ม TikTok เนาะอ่ะตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับตรงนี้นะครับเขาจะให้เลือกหัวข้อที่เราต้องการจะปั๊มเนาะจะมีหัวข้อเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่หัวข้ออันนี้เนาะก็คือเพิ่มหัวใจนะครับเราเลือกหัวข้อนี้เลยเนาะ อ่ะทีนี้มาดูตรงช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับ อ่ะตรงช่องบริการครับที่นี้นะครับมันจะมีหลายตัวบริการให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยนะครับเห็นไหมแต่ละอันนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะเดี๋ยวผมจะบอกข้อมูลให้กับผู้ชมฟังคร่าวๆแล้วกันนะมาที่ตัวแรกครับก็คือเป็นไลฟ์ TikTok นะครับโปรไฟล์ผสมเนาะอ่ะความเร็ว สามสิบ เค ต่อวันนะครับตัวนี้นะครับที่เขียนว่าความเร็ว สามสิบ เค ต่อวันก็คือเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นให้เรานะครับ อ่ะต่อไปก็คือตัวนี้จะเป็นตัวรับประกัน สามสิบ วันด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เขาแนะนำด้วยเนาะด้านหลังด้านหลังจะเป็นราคาตรงนี้เนาะอ่ะส่วนตัวที่สองครับจะเป็นไลฟ์ TikTok นะครับโปรไฟล์จริงความเร็ว ห้าสิบ เค ต่อวันเนาะรับประกัน สามสิบ วันเหมือนกันเหมือนกับตัวบนเลยครับเป็นตัวแนะนำเหมือนกับตัวบนเลยเนาะแค่แตกต่างกันตรงที่ความเร็วของยอดที่จะขึ้นเนาะอ่ะแล้วด้านหลังจะเป็นราคาที่เพิ่มมานิดหนึ่งเนาะจากตัวด้านบนนะครับ อ่าโอเคครับทีนี้มันจะมีหลายตัวบริการอื่นๆที่อีกเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับลองไปอ่านกันดูนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับถูกใจบริการตัวไหนเนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับถูกใจบริการตัวไหนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกตามผมได้เลยนะผมก็จะเป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เนาะ อ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากให้เราไปต่อได้เลยเนาะอ่ะมาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราครับหรือว่าหน้าคลิปวิดีโอของเราที่เราต้องการจะเพิ่มยอดหัวใจเนาะอ่ะ แล้วเราก็ copy ลิงก์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะ อ่ะทีนี้มาดูตรงช่องจำนวนครับช่องจำนวนช่องจำนวนก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับมันก็จะมีขั้นต่ำบอกนะว่าขั้นต่ำปั๊มเท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้ได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้นะครับเราก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดส่งได้เลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดส่งนะครับ เราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะอ่ะ โอเคครับทีนี้ระหว่างรอเดี๋ยวให้เราไปที่เมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะว่าเราสั่งซื้อถูกหรือเปล่านะครับจะมีหัวข้อบริการนะครับเห็นไหมหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับให้เราเช็คให้ดีนะว่าเราซื้อหัวข้อถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นไหมมีลิงก์นะ อ่ะวิธีการเช็คลิงก์นะครับแค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยเนาะมันจะวิ่งเข้าไปที่หน้าที่เราใส่ลิงก์ไว้นะครับอ่าด้านขวานะครับจะมีสถานะบอกเนาะว่าตอนนี้นะครับเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ อ่าเดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการก็เดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินนะครับจะมี สาม ช่องทางให้ให้เราเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกนสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สอง True Money Wallet ช่องทางที่สามคริปโตนะครับอ่าตอนนี้มีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะครับอ่าโอเคครับทีนี้นะครับหลัง อ่าทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราก่อนนะครับหรือว่าหน้าโพสต์ของเราเนาะแล้ว ดูนะครับยอดไลค์ตอนนี้ของเราขึ้นหรือยังหรือว่ายอดหัวใจเนาะตอนนี้ยังมีเจ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูนะครับว่ายอดขึ้นหรือยังเอ่ย อ่าตอนนี้นะครับยอดก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่ามันอยู่ในช่วงกำลังดำเนินการครับก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าตอนนี้นะครับยอดหัวใจหรือว่ายอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดที่ขึ้นมาก็คือสองร้อยสี่สิบเอ็ดยอดแล้วเนาะอ่าโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะอ่าให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วคุณผู้ชมนะครับมาดูลิงก์ตรงนี้เนาะ อ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เนาะคุณผู้ชมเนาะก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับส่วนส่วนตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับส่วนด้านบนนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกด้วยเนาะทีนี้ให้เรามาที่เมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับเมนูติดต่อแอดมินจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยเนาะเขาก็จะลองใส่หัวเรื่องใส่ข้อความแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะครับแล้วก็กดส่งตัวเท่านั้นเองเนาะอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้นะครับถ้าผมพูดพูดอะไรผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรที่มันซ้ำเกินไปผมก็ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ